อันนี้ฝนตกแล้วครับบรรยากาศฝนตก ดีนะครับเดี๋ยวไปใต้อึ่งกันก่อน นี่ไปใต้หลังบ้านนี่แหละ ใต้อึ่งหลังบ้าน ดูเดี๋ยวจะพาไปนะครับ จะพาไปใต้อึ่งนี่เลยครับ นี่เลยวันนี้ไม่พลาดนะครับ รับรองว่าอึ่งเยอะแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินทางไปใต้อึ่งเดี๋ยวดูชมผลงานกันครับ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปรอเลย
ก็ใช้สไลด์ ไม่สไลด์อีเนี่ยก็ ไม่ได้เอาแนวตักมาได้ละการดีด้วยเนาะ ไม่เป็นไรจัง เป็นไอ้สองเนาะ
วันนี้ได้เยอะไหม
โอ้ได้เยอะวันนี้ ได้เยอะได้เยอะ
โอ้
ดูสิ
มีทั้งเขียดน้อยมีทั้ง นี่มาดู น้องอุกอักอุกอักเลย โอ้เข้าท่าไหมเนี่ย เห็นไหม อึ่งอ่าง อันนี้เขียดน้อยนี่ เห็นไหมเขียดน้อย เขียดจะนาเห็นไหม
แต่อื่นเนี่ย
โอ้อึ่งก็เยอะแยะแล้วเบิดเห็นไหม
อืม
ถ่ายไปใกล้ๆสิ
หืม
ถ่ายใกล้ๆ โอเค สุดยอดไหมครับ เบิดก็จะได้กินเขียดแล้วไหน
โอ้โห
สุดยอดไหม
สุดยอด
ลองดูใกล้ๆที่ดูตัวอื่นใกล้ๆที่ เห็นไหมมันไต่ขึ้นเลยเห็นไหม
เห็น
มันได้เยอะ
โอเคแล้ว
อ่ะเตรียมตัวกิน
เลย
อ่ะให้แม่จัดการทีนี้
ปิดเลย
โอเคโอ้ สุดยอด พอยัง โอ้ผลงานครับ ผลงานที่ ไปใจเมื่อคืน คักอยู่ก็ได้กินน้ำมูอยู่ครับ ผลงานได้ถึงเขียดถึงอึ่ง ทั้งเขียดน้อยเขียดใหญ่ คักอยู่นี่ คนนะโอ้คักอยู่ครับอึ่งได้ลายตัวอยู่ ไม่ไข่นะครับนี่อึ่งไม่ไข่ คนนะอึ่งไม่ไข่ คนนะโอ้คักคัก ว่าเห็ดว่านะครับมันนี้ ว่าอึ่ง จังซี่นะครับ อยู่ตาม บ้านนอกคอกนา ฝนตกมาก็กินเขียดกินอึ่งนะครับ ผลงานไต้เองครับนี่ โอ้คักจังตัว
อึ่งไข่
อ้วนๆนั่นเนี่ยไม่ไข่วะเนี่ย
ไม่ไข่
อึ่งไม่ไข่ครับคนนะ คักอยู่ นะครับเมื่อคืนนี้ไปไต้อยู่นี่แหละครับนี่ อยู่แถวนี้ละ อึ่งหลายครับแถวนี้
น้ำเขียว อึ่งเอาไปอึ่งสดๆเอาไป
มีวางไว้คุณเนี่ย กระมังน้อยมาคิดนะ
อันนี้
โอ้ได้หลายอยู่ครับ ได้หลายอยู่
อึ่งน้อย อันนี้อึ่งน้อย
อึ่งน้อย อาจารย์ใส่บอกเฮ็ดน้อย
เอาใจจานยัง อึ่งนี่กินได้วะเนี่ยอึ่งยัง
ได้เบิดนะ
อึ่งยังเนี่ยเอาที่จะ
เออ โอ้มันไล่อะไรเอาหินที
มันเป็นอึ่งยัง
อืม
มันเป็นยาโอ้ยมันบ่ น่าใจ
ไข่มันนะ ฟองแตกตัวนะ
บ่แม่น
บ่
อยาก
มันไข่ออกหวานเบิดดิ
ถ้าที่ท้องมันดีมันเหนียว
อืม
ไข่มันเหนียวแท้
อืม
ล้างมันแกะ ที่บ้านไม่มีใครกินจริง
อืมกินได้เบิด
ๆบ่ เอาเห็ดสะอาด
มาลองสาวควัดเจ็ดน้อยมาเบิ่งดู
เดี๋ยว
สาวสองมือ
มันชาวบ้านได้มันขายเฮ็ดอันนี้
มา โอ้โหได้พอได้กินครับปุ่นนี่ เขียดจะนาน้อยนะครับ เขียดจะนาน้อยคักอยู่ อึ้งครับโอ้สุดยอดเลยวะเนี่ย ไป ส่องเองนะครับส่องเองจับเอง อึ้ง ก็นะครับมีหอเทียดไหล เต็มเลย อันนี้อึ่ง